ยินดีต้อนรับสู่ WKP Auto แหล่งรวมข้อมูลรีวิวและบทวิเคราะห์เกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร ยานยนต์แห่งอนาคตและโดรนขั้นสูงที่คุณวางใจได้วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับโดรนรบรุ่นใหม่ล่าสุดในปี 2025 นั่นคือ WK450 ซึ่งเป็นระบบอากาศยานไร้คนขับยุคใหม่ที่พัฒนาเพื่อรองรับทั้งภารกิจลาดตระเวนและการโจมตีอย่างแม่นยำ WK450 รุ่นปี 2025 ถือเป็นการพัฒนาอีกขั้นในกลุ่มโดรนยุทธวิธี ซึ่งออกแบบมาให้มีความล่องหนว่องไวและสามารถบินได้นานเหมาะสำหรับภารกิจในพื้นที่อันตราย โดรนลำนี้มีรูปร่างที่เพรียวบางตามหลักอากาศพลศาสตร์ เคลือบด้วยวัสดุซึมซับคลื่นเรดาร์ทำให้หลบเลี่ยงการตรวจจับของระบบเรดาร์ขั้นสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งยังสามารถบินในเขตการรบได้อย่างปลอดภัย จุดเด่นของ WK450 คือระยะเวลาการบินที่น่าประทับใจ สามารถอยู่บนอากาศได้นานกว่า 30 ชั่วโมง ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจเฝ้าระวังและโจมตีเป้าหมายได้หอลายจุดภายในเที่ยวบินเดียว โดรนสามารถบินได้สูงถึง 25,000 ฟุตครอบคลุมพื้นที่วงกว้าง และอยู่นอกระยะการยิงของอาวุธจากภาคพื้นดิน นอกจากนี้ยังสามารถควบคุมผ่านดาวเทียมจากศูนย์ควบคุมที่อยู่ห่างไกลออกไปหลายพันกิโลเมตร WK450 มาพร้อมเซ็นเซอร์ขั้นสูงหลายชนิด รวมถึงกล้องตรวจการกลางวันและกลางคืนที่มีความละเอียดสูง และเรดาร์แบบซาที่สามารถมองทะลุก้อนเมฆหรือสิ่งกีดขวางบางประเภทได้ ทำให้สามารถปฏิบัติงานได้ในทุกสภาพอากาศ ระบบการติดตามเป้าหมายการชี้เป้าด้วยเลเซอร์ และการถ่ายทอดวิดีโอแบบเรียลไทม์ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการประสานงานกับหน่วยรบอื่น ด้านอาวุธโดรน WK450 ติดตั้งอาวุธนำวิถีความแม่นยำสูง เช่นขีปนาวุธบริมสโตน และระเบิดนำวิถีซึ่งสามารถเลือกติดตั้งได้ตามภารกิจ โดยมีจุดติดอาวุธใต้ปีก และมีช่องเก็บอาวุธแบบโมดูลาร์ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็ว ระบบเล็งเป้าอัจฉริยะของโดรนรุ่นนี้ยังสามารถช่วยในการตัดสินใจยิงโดยอัตโนมัติในบางกรณี ลดระยะเวลาระหว่างการตรวจพบเป้าหมายกับการโจมตี อีกทั้งยังสามารถปฏิบัติภารกิจร่วมกับเครื่องบินขับไล่ที่มีนักบินได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดเป็นเครือข่ายการรบที่ทรงพลังยิ่งขึ้น WK450 ยังถูกออกแบบให้สามารถรับมือกับการคุกคามจากศัตรูได้ดี มีระบบรบกวนสัญญาณเรดาร์อุปกรณ์ลวงและกลไกหลบหลีกอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีระบบสำรองในหลายส่วนและซอฟต์แวร์ซ่อมแซมตัวเอง ช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือแม้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ในด้านการบำรุงรักษาและการนำไปใช้งาน โดรนรุ่นนี้สามารถประกอบและขึ้นบินจากสนามบินชั่วคราว หรือแท่นปล่อยเคลื่อนที่ได้ทำให้สามารถส่งกำลังเข้าไปยังสนามรบต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว โดยระบบควบคุมภาคพื้นดินยังรองรับมาตรฐานของ NATO เพื่อให้สามารถทำงานร่วมกับพันธมิตรทางทหารได้ สรุปแล้ว WK 450 รุ่นปี 2025 เป็นโดรนรบอเนกประสงค์ที่ผสานความสามารถในการเฝ้าระวัง การโจมตีและการเอาตัวรอดในสนามรบไว้อย่างลงตัว เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของยุทธวิธีสงครามยุคใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีเป็นตัวชี้ขาด ขอบคุณที่รับชม WKP Auto หากคุณชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามเทคโนโลยีใหม่ๆ ในวงการทหารและยานยนต์สุดล้ำอย่าลืมกดติดตามและเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาที่น่าสนใจครั้งต่อไป